อะไรอ่ะเอาหลอดมาสองด้ามแล้วยังไงต่อเอาไปวางไว้บนแก้วแล้วยังไงต่อเอาหลอดอันนึงมาถูกับกระดาษทิชชู่ถูถูถูไปเรื่อยๆแล้วยังไงต่อ เอาไปวางไปใกล้ๆหลอดแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราหลอดอันนึงวางไว้บนแก้วแล้วเอาอีกอันนึงไปถูกับกระดาษทิชชู่พอมาโดนกันหลอดมันจะหมุนเองได้ครับทุกคน คนคิดเขาต้องไปโบสถ์แล้วคนโสดต้องไปไหนอะครับ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อกระดาษทิชชู่กับหลอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะทำการเอาหลอดอันนึงมาถูกับกระดาษทิชชู่นะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาขอโชว์น้องๆนิดนึงอะครับ ก็แบบคนรวยแบบพี่ก็ต้องใส่แบบของแบรนด์เนมใช่ไหมทุกคน รองเท้าก็แบบลาคอสอะครับ กางเกงลาขึ้น ส่วนเสื้อก็ลานักรักนะ ต่อไปผมจะหลอดอันนึงวางไว้บนขวดนะครับทุกคน แล้วเอาหลอดที่ถูกับกระดาษทิชชู่ไปวางใกล้ๆนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่าหลอดมันจะหมุนได้เองจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน